ได้แล้วค่ะทุกคนผักชีสวยๆค่ะดูนี่ สวยๆ เราจะใช้วิธี หยอดเมล็ดเป็นแถวๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน เป็นไงคะหน้าตา สวยงามไหมคะนี่ต้นกำลังสวยเลยดู ตรงนั้นจะหายไปนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะเนี่ยตรงที่ไม่มีผักชีขึ้นนั้นคือ เขาโดนหอยทากกินนะคะทุกคน หอยทากแล้วก็ตัวนกพิราบค่ะมาจิกกินค่ะ ก็เลยไม่มีค่ะนี่ค่ะ ส่วนที่เหลือคืองอกหมดเลยนะคะนี่ค่ะ คืองอกขึ้นงอกดีมากเลยค่ะแล้วก็สวยดูนะคะ อันนี้คือ ต้นยาวประมาณ1คืบแล้วนะคะทุกคนคืบกว่าๆแล้วนะคะดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็จะดู ใบหายไปนะคะเหลือแต่ยอดเพราะว่าจะมีนกพิราบนะคะมาจิกกินค่ะ อันนี้ ก็มีนะคะ อันนี้ที่เราหว่านใส่กับแปลงถั่วนะคะ งอกเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตรงไหนที่เขาเมล็ดห่างๆเขาก็จะต้นอวบๆนะคะนี่ แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ว่าเพาะเมล็ดผักชีหรือหว่านผักชีนะคะ ในช่วงเวลาที่ผักชีงอกขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะคะ ความยาวประมาณ1นิ้วให้เรามาสำรวจดูเช็คดูนะคะว่า ถ้าตรงไหนที่เขางอกขึ้นมาถี่เกินนะคะ ให้เราทำการถอนนะคะ ทำการถอนออกให้เขาห่างๆกันนะคะ แล้วเราก็นำผักชีที่เราถอนออก ไปประกอบอาหารได้ค่ะ ต้นเล็กๆแต่ว่าหอมมากเลยนะคะ หอมฉุน และวันนี้เราก็ นี่เลยค่ะ พาเพื่อนๆมาดู นี่นะคะ ผักชีของเราจะมี เป็นบางจุดนะคะ ที่ว่าต้นเขาจะถี่ๆนะคะ นี่ค่ะ เราได้ทำการถอนไปแล้วนะคะทำการถอน ไป แต่ว่าก็ยังถี่อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บอีกรอบนึงค่ะ เก็บไปใส่น้ำตกหมูกัน แต่เราพาเพื่อนๆมาชมก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย อันนี้คือ ผักชีอายุ1เดือนนะคะ โตแล้วโตเร็วเลยอุ้ยกรอบมากเลยค่ะทุกคนโดนแค่นี้เดี๋ยวก็หัก ตอนแรกนะคะในตอนที่เราเพาะเมล็ดเราตั้งใจว่า จะเพาะเมล็ดไว้กินหน้าหนาวนะคะ แต่สงสัยว่า คงจะโตแล้วก็แก่ก่อนหนาวแน่เลยค่ะนี่ ผักชีสามารถเก็บแช่ช่องแข็งได้นะคะทุกคน เก็บล้างทำความสะอาดให้สะเด็ดน้ำแล้วก็หั่นเป็นท่อนนะคะ หั่นเป็นท่อนแล้วก็แช่แข็งค่ะ แช่ช่องฟิตนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะดู เดี๋ยวพอช่วงก่อนจะเข้าหน้าหนาวเราจะลงเมล็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะคะ เราจะเก็บเอาตรงไหนที่เขาถี่ๆนะคะทุกคน ตรงไหนที่ต้นเขาถี่ๆเราก็จะเด็ดออก แล้วจะถอนออกไปเลยนะคะ ถอนออกเลยค่ะนี่ค่ะ ถอนออกไปทำอาหารค่ะ ให้ต้นเขาห่างๆกันนะคะ แล้วเขาก็ จะอวบขึ้นค่ะ เราทำการใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยตั้งแต่ที่เราเตรียมดินนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเราทำคลิปไว้นะคะ เตรียมดิน ตอนที่เราเตรียมดินเราก็ใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะคะ เตรียมดินใส่ปุ๋ยหมักเอาไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ก่อนที่เราจะลงเมล็ดนะคะทุกคน ใบเขาก็จะเกาะกัน เก็บยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เขย่า ดูค่ะทุกคนสวยงามมาก ได้แล้วค่ะทุกคน ผักชีสวยๆค่ะ ดูนี่ สวยๆนะคะ ถึงต้นจะไม่อวบแต่ก็สวยนะคะ ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ ถ้าเราปลูกห่างๆ ต้นเขาก็จะอวบนะคะทุกคน นี่ค่ะ แค่นี้เราก็มีผักชีไว้ทำอาหารแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นอวบๆก็มีนะคะนี่ แค่นี้ก็สามารถเก็บทำอาหารได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ดู สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็จะดูล้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าลมพัดค่ะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้เราเก็บนะคะ นี่ค่ะ นี่ ถ้าตรงไหนที่เมล็ดห่างๆ ต้นเขาก็จะอวบนะคะ ค่ะ